หาอยู่หากินพี่น้อง มาหาใส่เบ็ดครับ พ่อทัดบ้านท่งครับแม่แตน สวัสดีผู้ติดตามเพื่อนเฟซ นี่หากินแบบบ้านๆครับอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ใส่เบ็ดครับยามแลงปักเบ็ด เบ็ดกะสั่งเพิ่นมา นี่ครับมื้อแลงมายาม เหยื่อขี้กระเดือนพี่น้อง พ่อทัดบ้านท่งมื้อนี้สิพามาหาอยู่หากินพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับ บ้านอยู่ท่ง สวัสดีผู้ติดตามและเพื่อนเฟซทุกท่านครับ หาอยู่หากินหลังจากที่เหตุการณ์เหตุงานมายามมื้อแลงครับเลิกงานมา ข้าวกำลังเขียวแสงตะวันจะลับขอบฟ้าจักหน่อยนี่ ใส่เบ็ดอยู่นาคือเก่าพี่น้อง ได้เบ็ดมาเบ็ดใหม่มาลอง ลองเบ็ด สั่งเบ็ดเพิ่นมาครับหลังละสี่บาทสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ครับ สิได้ค่าเบ็ดคืนบ่ แดดดีครับมื้อนี้ นี่ยังเรามาดึงสายเบ็ดเล่นละวะนี่ กะปูยัก อ้าว คือดึงเบ็ดเล่น ปลาเข็งน้อย ดึงขึ้นเบิ่งติล่ะ ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งน้อย <laughs>